มาต่อกันในคู่ที่สองเลยครับเพื่อนๆหลังจาก หลังจากคู่แรกรอบห้าโมง ช็อกโลกไปแล้ว เต็งหนึ่งเต็งสอง <laughs> เป็นไง โดนสิท่าสูงแรกก็มาแต่ยอมรับว่ามาไวหน่อยเออ ก็คือไม่ได้กินแหละนะเพื่อนๆผมก็เลยรีบมาจัดให้ตัวนี้ นะครับ อาร์เจนตินาก็แพ้ไป นะแต่ในกลุ่ม ถ้าท่านดูในกลุ่มท่านจะรู้ ผมให้ออกตัว ให้มารองซาอุนะผมรองซาอุอาระเบียอยู่ถ้าท่านใดในกลุ่มก็จะรู้ แล้วก็คู่นี้สูงแรกโดนหูขาดถ้ากดลูกควบเอาไว้ นะครับ ไม่เป็นไรแต่เรามีหลายคู่กินในกลุ่มตอนนี้ยุบยับยุบยับ บอลจีนบอลอะไรผมไม่รู้เดี๋ยวจบนี่ผมจะไปให้อีกห้าหกบินเลยแหละสูงแรก นะครับ อ่ะฟังนะครับผมจะให้หนึ่งคู่บอลเต็งของผมวันนี้นะสองคู่แล้วกัน นะ คิดเหมือนก็จัดนะครับ นะ เออไม่ก็สวนก็ได้ผมให้เป็นแนวทางนะครับ อ่าสูงแรกนี่ผมขอไม่ให้แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะดึกนะครับ เอาบอลโลกนี่แหละนะ ผมมีบอลสูตรตัวหนึ่งโคตรมั่นใจเลยแข่งประมาณสี่ทุ่มแต่จะไปให้ในกลุ่ม อันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆก็คือเป็นบอลโลก นะครับแนวทางนะ ผมแนวทางหนึ่งแล้วก็ อีกหนึ่งคู่คือผมชอบส่วนตัวนะครับผมให้สองตัวเลยครับผม นะ ให้สองคู่ คู่ที่สามไม่เอา อ่าคู่ คู่แรกที่จะแข่งตอนนี้สองทุ่มนะผมเป็นแนวทางนะคืนนี้คู่นี้ไม่ฟันธงว่าชัวร์นะให้เป็นแนวทาง ผมแนะนำต่อเดนมาร์กครับผมนะต่อที่ราคาขึ้นครบลูก อ่าแค่นั้นนะ ง่ายๆ <laughs> ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากนะช่องผมง่ายๆ เออผมติดตามเดนมาร์กมาหลายนัดแล้ว นะผมชอบ คือ ฝรั่งเศสมันก็ชนะมาแล้วอังกฤษมันก็ชนะมาแล้วนะในความคิดของผม เออแล้วก็เจอกับตูนิเซียนี่แข็งมากแข็งจริงๆครับผม นะก็เป็นไปได้ที่จะเสมอแต่ตัวนี้ให้เป็นแนวทาง ตัวที่ผมมั่นใจสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็คือคู่ตีสองนะครับผมไปที่แชมป์เก่าฝรั่งเศสนะครับ คู่ฝรั่งเศสต่อลูกครึ่งควบสองส่วนตัวผมนะอันนี้คือส่วนตัว เพื่อนๆจะไม่ตามก็ได้ผมชอบที่บอลรองออสเตรเลีย รองที่สองลูกอ่ารองที่ราคาครึ่งควบอ่าลูกครึ่งควบสอง นะ ถ้าฝรั่งเศสชนะสองลูกหูขาด นะครับถ้าสามลูกตายเต็มแต่ฟังนะครับคู่นี้เล่นสองหน้านะตอนนี้ยังเล่นได้ รองออสเตรเลีย นะ รองที่ราคาลูกครึ่งควบสองแล้วก็กดสูงเต็มเวลา นะสูงเต็มเวลาที่ สองจุดเจ็ดห้า ตอนนี้นี่มีให้กดน้ำสวยด้วยนะครับ อ่าถ้ามีสกอร์สามดอกถ้าฝรั่งเศสชนะ สามศูนย์ อย่างน้อยเราก็ได้สูงแรกอ่าสูงเต็มคืนนิดหน่อยก็ไม่เจ็บปวดนะครับ แต่นะถ้าฝรั่งเศส ชนะทะลึ่ง สองหนึ่ง ทำนองนี้เนี่ย เออกินสองหน้านะครับจะกินสูงด้วยกินรองด้วยนะ ทำไมผมถึงให้รอง คู่นี้ก็เคยเจอกันมาเพราะว่าฝรั่งเศสก็มีตัวดีหลายตัวแหละแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเจ็บไป สองสาม ตัวนะเบนเซม่านี่ก็ไม่ติดนะ มีหลายตัวด้วยนะกองเต้ก็ไม่มีนะ เบนเซม่าก็ไม่มีเท่าที่ผมดูนะผมคิดว่าเดทสองลูกแพงนะผมคิด ในส่วนตัวผมเออ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคู่อาร์เจนตินาเนี่ย ถ้าออสเตรเลียยิงได้เมื่อไหร่นั่นแหละบรรลัยนั่นแหละผมจะบอกให้เราจะกินทั้งสูงแรก ไอ้ทั้งสูงเต็มแต่ถ้าถ้าตื่นมาเล่นได้เล่นสูงแรกสูงเต็ม คู่ฝรั่งเศสนะครับนะแล้วก็รองออสเตรเลีย นะผมให้เป็นสองสามหน้าแต่ถ้าไม่มีเวลากดแน่นอนกดสูงเต็มเวลากดรองออสเตรเลียส่วนคู่เดนมาร์กคือเป็นแนวทางผมชอบเดนมาร์กแค่นั้นเองนะเออไม่ได้ฟันธงมาเน้นเน้นคือนั่นแหละคู่ฝรั่งเศสทั้งรอง ทั้งสูงเต็มเวลาโอเคนะครับขอให้เพื่อนๆแต่ละท่านโชคดีกับค่ำคืนนี้เป็นแนวทางไม่เหมือนก็ผ่านนะครับนะเจอกันใหม่คือพรุ่งนี้เลยนะ นะครับนะแต่ถ้าถ้าอยากได้เยอะๆอยากได้สเต็ป อยากมีบอลลีกเล็กๆอีกวันนี้ก็แข่งกันเยอะมาผมก็จะไปคัดให้เพื่อนๆอีกชุดหนึ่งนะ รอให้จบเดนมาร์กก่อนนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ